สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่าน เจอกันอีกครั้งกับช่วงวิเคราะห์มวยจากเวทีราชดำเนิน วันนี้เรามาอยู่กับศึกเพชรยินดี ช่วงที่ 2 ซึ่งเริ่มกันตั้งแต่เวลา 20.30 น. เป็นต้นไปนะครับ คืนนี้ต้องบอกเลยว่า ของจริง เดือดไม่แพ้รอบแรกแน่นอน มีทั้งมวยบู๊ มวยฝีมือ และคู่ที่ดันกันได้ มันทุกยก เรามาเริ่มกันแบบชัดๆ ทีละคู่กันเลยครับ คู่แรกของช่วงที่ 2 พรานพยัคฆ์ พยัคฆ์ภูหลวง พบลำน้ำโขง ว.วัฒนันสุพงษ์ คู่นี้เปิดหัวได้เข้มเลยนะครับ พรานพยัคฆ์เป็นมวยบู๊สายลุย เดินใส่ตั้งแต่ยกแรก ชอบทำลายเกมคู่ต่อสู้ เตะได้ต่อยได้ โดยเฉพาะลูกขวาแข็งแรง ส่วนลำน้ำโขงเน้นฝีมือมากกว่า เป็นมวยซ้ายจังหวะดี เล่นนอกได้ดี ถอยถีบถอยเตะ ครบเครื่องครับ รูปเกมน่าจะเป็นพรานพยัคฆ์เดินเข้าหา ลำน้ำโขงคอยโต้ แต่ถ้าโดนบี้หนักๆ ตั้งแต่ยก 3-4 มีล้าแน่นอน ผมคิดว่าถ้าแรงปลายพรานพยัคฆ์ยังไม่หมด มีลุ้นเบียดถึงแต้มครับ มาต่อคู่ที่ 2 ศิวราช ว.รินธิดา พบหยกมงคล อึ่งอุบล คู่นี้ออกได้หลายหน้าเลยครับ ศิวราชเป็นมวยฝีมือ มีเชิงดี วางแข้งแม่น ลูกศอกคม รอจังหวะได้เปรียบ แต่หยกมงคลมาแบบมวยบู๊ไฟแรง เดินเร็ว เดินชิด รัดในดี แข้งต่อเนื่อง ถ้าเจอกันจริงๆ รูปเกมน่าจะเป็นหยกมงคลเดินใส่ ศิวราชคอยดัก แต่ถ้าโดนติดปล้ำในบ่อยๆ มีปัญหาแน่นอนครับ ผมคิดว่าสูสี แต่ให้เครดิตมวยเดินอย่างหยกมงคล ถ้าระเบิดฟอร์มเร็วมีลุ้นปิดเกมเชิงได้ มาต่อคู่ที่ 3 แก่นอุบล ภ.หลักบุญ พบพลอยรุ่งเพชร เงาะบางกะปิ คู่มวยจากค่ายดังทั้งสองฝั่งครับ แก่นอุบลขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน เข้าในดี ปล้ำตีเหนียวแน่น ยืนระยะดีมาก พลอยรุ่งเพชรมีลูกเตะขวาน่ากลัว ดักซ้ายดี แต่การรับแรงปะทะยังมีแกว่งบ้าง ถ้าโดนแก่นอุบลเดินเร็ว บี้ในตั้งแต่ยก 2 ขึ้นไป เกมจะเทไปฝั่งเดียวเลยครับ ผมคิดว่าวางใจแก่นอุบล ถ้าได้ล็อกในเมื่อไหร่ ไม่ปล่อยง่ายแน่นอน มาต่อคู่ที่ 4 ปาฏิหาริย์ ภ.หลักบุญ พบ วูคอง ศิษย์เจริญวิทย์ ชื่ออาจฟังเหมือนการ์ตูน แต่มวยคู่นี้จริงจังมาก ปาฏิหาริย์มีลูกต่อยที่น่ากลัว หมัดซ้ายแรง ดักได้ทีคว่ำ แต่วูคองเป็นมวยขยัน เดินเร็ว วงในแข็ง ชอบเกมบีบ ถ้าเกมยืดเยื้อแล้วปาฏิหาริย์ต่อยไม่เข้าเป้า มีสิทธิ์โดนวูคองบดจนแต้มไหล ผมคิดว่าเกมเร็วเป็นของปาฏิหาริย์ แต่ถ้าเกินยก 3 แล้ววูคองยังยืนได้ ให้ระวังปลายครับ คู่เอก คู่ปิดรายการ ดอกไม้ป่า ท็อปแฟรี่ยิม พบปืนใหญ่ ภ.หลักบุญ ชื่อดอกไม้ป่าอาจดูอ่อนโยน แต่มวยไม่เบาเลยนะครับ เตะซ้ายดี หลบหลีกเก่ง ลูกถีบขัดจังหวะน่ารำคาญ แต่ปืนใหญ่มาแนวตรงข้าม เดินเร็ว เข่าแข็ง มีลูกฮึด มีลูกกัดไม่ถอย คู่นี้ถ้าใครคุมระยะตัวเองได้ เกมจะไหลฝั่งนั้นทันทีครับ ผมคิดว่าถ้าโดนลากเข้าวงใน ปืนใหญ่ได้เปรียบชัดเจน แต่ถ้าเว้นระยะไม่ได้ ดอกไม้ป่ามีลุ้นดักเก็บยกต่อย ทั้งหมดนี้คือวิเคราะห์ศึกเพชรยินดี ช่วงที่ 2 คืนนี้เริ่ม 20.30 นะครับ แต่ละคู่มีของดีต่างกันออกไป ใครเชียร์ใคร ใครชอบคู่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ